ท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้มีการให้สัมภาษณ์ถึงโครงการพระราชดำริที่รัฐบาลดำเนินการนะคะว่าก็ขับเคลื่อนเต็มที่ทุกๆภาคส่วนทบวงกรมนะคะที่ให้ความสำคัญสุดอย่างมากเลยนะคะแล้วก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องประชาชนค่ะร่วมถวายพระพรในช่วงมหามงคลเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบยี่สิบแปดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดซึ่งโครงการรัฐบาลเนี่ยมีเยอะนะคะมีมากเป็นร้อยโครงการโดยมีสิบโครงการใหญ่ในพื้นที่ทั่วประเทศค่ะซึ่งทุกคนเนี่ยสามารถร่วมไม้ร่วมมือร่วมใจกันได้อย่างน้อยนะคะก็ใส่เสื้อเหลืองเพื่อเฉลิมพระเกียรติให้พระองค์ท่านชื่นชมว่าคนไทยเนี่ยเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันค่ะ
ค่ะ
นอกจากนี้นะคะท่านนายกยังได้พูดถึงว่าเดี๋ยววันวันนี้นะคะยี่สิบหกกรกฎาคมท่านนายกจะเดินทางไปที่จังหวัดนครพนมนะคะเพื่อจะเป็นประธานพิธีมอบสัญญาเช่าที่ราชพัสดุแล้วก็มอบบ้านตามโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดินทำกินแล้วก็ที่อยู่อาศัยเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบยี่สิบแปดกรกฎาคมด้วยนะคะ